มาจ้า เรามาดูถั่วงอกสี่วันกันนะคะ แทนแทนแทน โอ้ยสวยอ่ะ นี่คือถั่วงอกสี่วันนะคะ ซึ่งมีประโยชน์คุณค่าทางอาหารสูงมากๆนะจ๊ะ กินได้ทั้งทั้งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวนี้ไม่ต้องเอาออกนะ ตัวเม็ดเหลืองถั่วถั่วเปลือกถั่วนะคะ ทุกคน เปลือกถั่วเขียวๆนะ นี่เขาบอกว่ามีประโยชน์มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคน เราใช้น้ำแร่นะคะ ใช้น้ำแร่รดทุกวันเลย เพื่อแบบว่าสุขภาพจริงๆอ่ะ นี่ นี่เป็นยังไงคะ โอ้ย ดูมันขึ้นสิ ภาคภูมิใจมากอ่ะ เนี่ย อืม มันก็จะแทงลงข้างล่างเนาะ นี่แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะไปกินกัน ใส่ยำก็ได้นะทุกคนนะ ใส่ยำใส่ทำได้กินได้ทุกอย่างเลย นมจงนมจีนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ สะอาดปลอดภัยนะ ไม่ต้องกลัวมีสารพิษนะคะ เพราะแม่นกจะลดด้วยน้ำแร่อย่างเดียวเลยนะ โอ้ย ดีใจจังเลย นี่ค่ะ ดูสิ ถั่วงอก ใครเห็นชัดไหมอ่ะ โอเคเดี๋ยวหลบแสงนิดนึง ถั่วงอกสี่วันนะจ๊ะ ได้สี่วันแล้ว ที่ที่ทำเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าหนึ่ง เขาบอกมาเลยว่าหนึ่งมันต้านอนุมูลอิสระนะคะ คือก็ต้านมะเร็งนั่นแหละ ต้านมะเร็งได้ อ่า หลายๆกับหลายๆโรค อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้างล่างนะ นี่ดูข้างล่างนะคะ โห รากมันลงข้างล่างหมดเลยนะ แต่ข้างล่างแม่นกจะเปลี่ยน คือเวลาเรารดน้ำแล้วน้ำมันร่วงลงไปแม่นกจะเปลี่ยนน้ำออกตลอดนะ เทถ่ายน้ำออกตลอดนะคะ โอ้ว้าวว้าวมาก โอ้ยว้าวว้าวมากจริงๆนะเนี่ย สุดยอดอะ กินได้แบบว่าเต็มปากเต็มคำขอบอก โอ้ยเยี่ยมมากเลยทุกคน นี่ ถั่วงอกนะคะ ถั่วงอก ต้องเรียกว่าถั่วงอกน้ำแร่ก็ได้ไหม <laughs>